สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ หลังจากหวยออกไปเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ถูกก็ถือว่าโชคยังมาไม่ถึงนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อสู้กันใหม่ครับ ยังมีอีกครับงวดหน้ายังรอเราอยู่นะครับ เรามาสู้กันใหม่นะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะนำเสนอสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่เข้าสูตรที่ไม่เข้าเราก็พักเบรกกันไว้นะครับ ทิ้งสูตรกันไป พักสูตรกันไปนะครับ สูตรไหนที่เข้าเราก็มานำเสนอกันนะครับผม ก่อนจะไปดูหลักการคำนวณเราก็มาดูมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สูตรเด่นสูตรดับล้วนได้มาจากการคำนวณย้อนหลังเท่านั้น ซึ่งเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สูตรนี้วันที่ 1 สิงหาคมกรกฎาคมวันที่ 1 สิงหาคม 2564 สูตรนี้จะเดินต่อได้หรือไม่อันนี้แอดก็ไม่ทราบได้นะครับ ไม่มีใครทราบจริงๆครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อได้ไหม สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เหมือนกันนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ไปกันครับ ไปกันเราไปดูสูตรที่เข้ากันนะครับ สูตรที่เข้าคือสูตรไหน สูตรนี้เลยครับ สูตรนี้เลย สูตรนี้เป็นคลิปแรกที่ลงนะครับ เป็นคลิปแรกที่ลงก็โอเคนะครับ เริ่มลง YouTube เป็นคลิปแรกก็โอเคครับ ไม่ทำให้เพื่อนๆไม่ผิดหวังนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมา ทิ้งไว้ให้3ตัวนะครับ3ตัว เป็นเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักนะครับ บอกไปก่อนว่าเป็นเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลัก งวดที่แล้วทิ้งไว้ให้ที่047นะครับ ก็เข้าที่2ตัวล่างนะครับ70ครับ สูตรนี้ทิ้งไว้ให้047เข้า2ตัวล่าง70นะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ มาเรียนรู้สูตร กันในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ คนที่เคยดูก่อนก็ถือว่าทบทวนกันนะครับ คนที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ ก็มาทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับผม สูตรบอกว่าใช้หลัก10บนนะครับ เป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับผมสูตรบอกว่าหลัก10บนคือ7นะครับ7บวกเลขคงที่3นะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็บวก3บวก3นะครับผมตามนี้นะครับ ตามนี้ที่ผม ตั้งเลขคงที่ไว้ให้นะครับ ไปกันครับเรามา คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ใครมีเรียงเบอร์อยู่ในมือก็คิดคำนวณไปพร้อมๆกันได้นะครับผม 7บวก3คงที่ก็จะได้0แบบนี้นะครับ0 0บวก3คงที่ก็จะได้3 3บวก3คงที่ก็จะได้6แบบนี้นะครับผม เราไปดูกันครับว่า0 3 6ตัวไหนจะมา110หน่วยบน10หน่วยล่างบ้างครับผมเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยครับ เรามาดูตัวแรกนะครับที่เราคำนวณได้0มีไหมที่110หน่วยบนไม่มี10หน่วยล่างไม่มีนะครับ3เรามาดู3ครับผม3มีไหม110หน่วยบนไม่มีครับ10หน่วยล่างไม่มีเหมือนกันครับ6มีไหม110หน่วยบน เข้า10บนครับ6เข้า10บน ถูกต้องนะครับ7บวก3คงที่ได้0 0บวก3คงที่ได้3 3บวก3คงที่ได้6เข้าตัวนี้ครับผมเข้าตัวนี้ โอเคนะครับ เราไปต่อกันครับ รางวัลที่1ออก6 9 1 8 6 1หลัก10บนก็คือ6นะครับ เกณฑ์ในการคำนวณเราก็ใช้หลัก10บนนะครับคือสารตั้งต้นของเรา6บวก3คงที่ก็จะได้9แบบนี้นะครับวางไว้แบบนี้9บวก3คงที่ก็จะได้12เราเอาแต่หลักหน่วยนะครับเลข1เราตัดทิ้งไปเราเอาแต่หลักหน่วย ได้1 2เราก็เอาแต่เลข2นะครับ2บวก3คงที่ได้5แบบนี้นะครับผม ไปดูกันครับว่า9 2 5ตัวไหนจะมา110หน่วยบน10หน่วยล่างได้บ้างนะครับเราไปดูพร้อมๆกันครับผม นี่เลยครับเรามาดูครับ9มีไหมที่110หน่วยบนไม่มีมีไหม10หน่วยล่างมีครับเข้าหลักหน่วยล่างครับ9 2 110หน่วยบนไม่มีครับมาเข้าที่10ล่างนะครับ10ล่างถูกต้องนะครับ9เข้า2เข้านี่เลยครับตีคู่มาเลยครับผม นี่นะครับ มาดูเลข5ครับมีมาไหมครับที่110หน่วยบน5มาที่100บนนะครับงวดนี้เข้า3ตัวนะครับ คำนวณออกมาได้3ตัวเข้า3ตัวนะครับแต่แยกกันไปนะครับ5มา110มาหลักร้อยบนนะครับ2กับ9มา10หน่วยบนนะครับถูกต้องครับผม ไปกันต่อครับ รางวัลที่1ออก7 1 3 5 1 7หลักเกณฑ์การคำนวณเราก็คือหลัก10บนนะครับคือสารตั้งต้นเราเอาหลัก10บนก็คือเลข1นะครับบวก3คงที่1บวก3ได้4แบบนี้นะครับ4บวก3คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10แล้วก็เอาแต่เลข0นะครับเลข1เราตัดทิ้งไปนะครับ ตามสูตรนะครับตามสูตรที่นักคิดคำนวณเขาคำนวณหวยเขาใช้กันนะครับเราเอาแต่หลักหน่วยนะครับผม ไปดูกันครับไปดูกันว่า470ตัวไหนจะมีสิทธิ์มา110หน่วยบน10หน่วยล่างได้บ้างครับเราไปดูกันนะครับ นี่เลยครับ 4มีไหม110หน่วยบนไม่มีครับ7มีไหม110หน่วยบนมีไหม10หน่วยล่างมา10ล่างครับผมมา10ล่าง0มีไหม110หน่วยบนไม่มีนะครับ10หน่วยล่างมีครับมาเข้าที่หลักหน่วยล่างถูกต้องครับงวดนี้ก็ตีคู่มาอีกเหมือนกันครับตีคู่มาอีกแล้วครับผม งวดนี้ได้3ตัวมา2ตัวครับแต่มาตีคู่มาที่2ตัวล่างถูกต้องนะครับ ตัวที่เข้าก็คือนี่ครับผม10ล่าง หน่วยล่างถูกต้องนะครับ ทวนกันใหม่นะครับเผื่อมันผิดนะครับ2บวก3ของที่นะครับบวก3ของที่ก็จะได้ ไอ้นี่1บวก3ของที่ได้4 4บวก3ของที่ได้7 7บวก3ของที่ได้0ถูกต้องนะครับ ไปกันต่อครับเรามาดู ไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันที่1สิงหาคม 2564 คำนวณออกมาแล้วจะได้เลขอะไรบ้างครับผม สารตั้งต้นของเราก็คือ2นะครับ2บวก3ของที่ครับผม บวก3บวก3นะครับ2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3ได้1แบบนี้นะครับ อันนี้คือของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับวันที่1เดือน8 2564เรามารอรุ้นกันนะครับว่าระหว่าง5 8 1ตัวไหนจะ วิ่งไปถึงที่กองฉลากก่อนกันนะครับหรือว่าจะไปทั้ง3ตัวเลยครับหรือว่าสูตรนี้จะหลุด อันนี้ก็ ที่กองฉลากนะครับจะเป็นผู้ให้คำตอบของเราได้ครับว่า5 8 1มีสิทธิ์ที่จะไปยืนแป้นที่กองฉลากได้ไหมอันนี้ เรามารอลุ้นกันนะครับในวันที่1เดือน8 2564ครับผม ครับผมก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมนะครับมีของฝากเหมือนเดิมครับผมมีของฝากเหมือนเดิม นี่เลยครับ อ่านว่าดับ3ตัวบนไปกลับนะครับดับ3ตัวบนไปกลับงวดที่แล้วก็ลงให้นะครับนี่คือ เลขคงที่นะครับ147ครับผมงวดที่แล้วก็ลงให้นะครับงวดที่แล้วก็ลงให้ดับผ่านเหมือนกันนะครับงวดที่แล้วสูตรนี้ดับยาวเดินดีนะครับ100งวดขึ้นครับผม100งวดขึ้น อันนี้ก็ ใช้งานเป็นงวดที่2ครับใช้งานจริงเป็นงวดที่2แต่ การคำนวณย้อนหลังนะครับ ดับผ่าน166งวดติดครับผมไม่หลุดนะครับถ้าดับแค่ 30-40 งวดเนี่ยผมไม่เอามาลงให้ดูนะครับ ผมไม่เอามาลงให้ดูมันดับระยะสั้นๆแบบนั้นผมไม่ใช้งานครับผม ถึงสูตรนี้นะครับไม่ว่างวดไหนก็แล้วแต่ถ้าหลุดแล้วงวดต่อไปจะไม่หลุดนะครับจะไม่หลุด ตามที่ผมเคยคำนวณหวยนะครับ สูตรที่เดินดีเดินยาวๆ100งวดขึ้นนะครับถ้าหลุดแล้วงวดต่อไปจะไม่หลุด ก็คือประมาณว่าทิ้งสูตรไม่ได้ครับ ทิ้งสูตรไม่ได้ จะหลุดงวดเดียวเงี้ยก็เดินต่อเป็น 40-50 งวดเงี้ยครับ มันเป็นสูตรที่หายากนะครับ เป็นสูตรที่หายาก แคปหน้าจอได้ก็แคปไว้เลยนะครับ แคปทันก็แคปเลยนะครับ หน้าจอ งวดที่แล้วก็ลงให้นะครับ ดับผ่านเหมือนกันครับผม แถมให้อีกครับผม อันนี้ก็ดูตามนี้นะครับ ไม่มาคู่กันที่2ตัวล่างครับผม ไม่มาคู่กันที่2ตัวล่าง ก็คือเลข9กับเลข6นะครับ เลข9กับเลข6ก็คือคู่ดับนั่นแหละครับ หางเดียวครับ หางเดียว แต่ดับยาวเดินดีครับ นี่ครับสถิติย้อนหลัง111งวดนะครับ111งวด ดับผ่าน109งวด หลุด2งวด หลุดเมื่อปี 2561นะครับ61 2งวดเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นก็เดินยาวมาถึงปัจจุบันครับ ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุด ดับ2ตัวล่างไปกับครับผมไม่มาคู่กัน มีบางคนนะครับ ผมให้สูตรคู่ดับ2ตัวล่าง72 7มาล่างโวยวายใหญ่เลยครับ อันนั้นไม่ถูกครับ ไม่ถูก ผมไม่ได้บอกว่า2ตัวล่าง7กับ2ไม่มาเลย ผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ ผมบอกว่าเป็นคู่ดับ7มาแต่เขาจะไม่หิ้ว2มาด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าสูตรดับผ่านใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้า9มาเขาจะไม่หิ้ว6มาด้วยครับ ถ้า6มาเขาจะไม่หิ้ว9มาด้วยประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า2ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์มาเลยไม่ใช่นะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับ นี่คือคู่ดับครับ คู่ดับ ถ้ามาได้ก็มาได้ตัวเดียวประมาณนี้นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ ที่ลงในกลุ่มหวยหลายๆกลุ่มดับผ่านดับยาวเดินดีครับ นี่ครับสถิติครับ สถิติครับผม เอาของเก่านี่โอ้ของเก่าดูของเก่าไปก่อนก็ได้ครับ ของเก่า ของใหม่ก็ลงให้แล้วครับ ของใหม่ โอ้นึกว่าเอาของใหม่มาให้ ของใหม่สูตรนี้ได้ โอเคครับ ใช่ผมเปลี่ยนรูปมาเป็นตัวนี้ครับ ผมเปลี่ยนรูปมาเป็นตัวนี้ อันนี้111ใช่ไหมครับ อันนี้110ผมเปลี่ยนรูปครับผมเปลี่ยนรูปให้ครับ เป็นสูตรเดียวกันครับเนี่ย หลุดเมื่อปี62 2งวดครับผมสถิตินะครับ สถิติ110งวดกับงวดที่ผ่านมาก็เป็น111งวดถูกต้องครับผม ครับผมก็วันนี้ผมก็แอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเราจนจบครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีสูตรใหม่ๆมาลงจะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม วันนี้ผมแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ